เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ พวกเรา CGM48 สวัสดีสวัสดีเจ้า
CGM48 สวัสดีเจ้า
พร้อมเพรียง <laughs> มาแนะนำตัวกันดีกว่าว่าใครชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากน้องเล็กก่อนก็ได้
ค่ะ สวัสดีเจ้า มิว CGM48 เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าคณิง CGM48 เจ้า
เย
เย้
้
เย้ สวัสดีเจ้าเหมย CGM48 เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าไข่หวาน CGM48 เจ้า
เย้
เย้ สวัสดีเจ้าไอเติ้ลCGM48เจ้า
เย้ สวัสดีเจ้า Fortune CGM48 เจ้า
เย้
เย้ ขอต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ CGM48 Popup Live นะคะ เย้ วันนี้มีเรื่องให้พูดคุยเมาท์มอยเยอะแยะมากมายเลย ก็
ใช่
พูดถึงนี่ก่อนเลยดีกว่าล่าสุด สดๆร้อนๆก็คือเมื่อวานนี้เราสองคนใช่ไหมเราอยู่ทางนี้หรือเปล่าใช่ใช่ก็คือเราได้ทำการไปไลฟ์ใน
yes
TikTok กับแคมเปญ TikTok Live Battle Celebrity กัน เมื่อวานก็แพ้รับคาบเลย
<laughs>
ไม่เป็นไร
ใช่แต่ถึงเราจะแพ้แต่ว่าเราก็แบบทำเต็มที่นะพี่ใช่ไหม
เออ ใช
หนูดู
่
แล้วก็
หวานมาก
เอ้ยใช่หรอแต่ว่ามีแบบพี่แฟนคลับมาดูเราด้วยนะ
จริงเหรอ เฮ้ยแต่เมื่อวานเหมือนพี่เห็นเหมยดูนะ
ใช่ใช่เหมยก็ดู
เอ้ย
อ่า
น่ารักมากมาจุ๊บที
<laughs> สนุก
ก็สนุกมากเลยก็เดี๋ยวเราก็รอติดตามของ น้องโมบายแล้วก็พี่ปูเป้ต่อด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชนะไปก็จะได้ไป
ใช่
ไลฟ์แคมเปญนี้กับ
แข่งต่อ
ศิลปินคนอื่นอีกใช่เดี๋ยวรอติดตามว่าจะได้ไลฟ์กับใครนะคะแล้วก็โอเคฝั่ง CGM ก็จะทำงานหนักต่อไป
<laughs>
ต่อไปเรามาพูดถึง
เย้
เมื่อวานดีกว่าเพราะว่าพอพวกเราไปไลฟ์กับรุ่นพี่ BNK48 เราก็ต้องพูดถึงอันนี้ไม่ได้เลยก็คือเป็นเพลงร้องใช่ไหมของรุ่นพี่
ใช
BNK ที่ออก่ มาใหม่ชื่อเพลงว่าอะไรบ้างทุกคน
สุกี้ล่า แล้วก็ Only Today
แล้วก็ Only Today เก่งมากก็มีใครได้ฟังแล้วบ้างมีใครได้ฟังแล้วบ้าง
<laughs> ผม เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ฟัง
เป็นไงครับ ผมเห็นว่าคุณฟังบ่อยมาก
น่ารักมาก
ใช่แล้วหนูชอบมากแบบ รู้สึกว่าเพลงสุกิดาแบบว่าเหมาะกับพี่มิวสิกมากใช่ไหมทุกคนมิวคิดว่าไงบ้าง
ใช่
น่ารักมากค่ะทุกคน น่ารักแบบว่าน่ารักมาก ไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าน่ารัก
inner เต็มมาก โอ้
แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะ
ก็สำหรับ
ไก่ว่าไงบ้างเหมยอะเหมยมา
ชอบ ชอบ
รู้สึกว่า Only Today คือเท่มากที่เป็นแบรนด์นะคะแบบทุกคนแบบ
เออ
ที่มี
อ๋อ
เท่มาก
แบรนด์เนาะใช่ไหม
เออใช่
แล้วก็อาคาเปล่าก็แบบทุกคนแบบน่ารักมากแบบ
หวาน
โอ้จริ
ชุด
หวานอะไรอย่าง
มาก
ง
งี้
ใช่
ใช่แบบรู้สึกว่าอยู่ริมทะเลอ่ะ
โอ้จริง
แบบมูดมันได้อ่ะ
ใช่
โอ้ แล้วไข่หวานล่ะ
น้องน้องล่ะน้องๆเออ
สำหรับหนูเหรอจริงๆอ่ะชอบ Only Today เหมือนกันแต่ว่าจะชอบ a cappella เป็นพิเศษคือมันฟังแล้วมันแบบสุนทรีอ่ะมันแบบ ฟังแล้วมันแบบ ฟังครั้งเดียวแล้วมันติดหูอ่ะ
พร้อมนอนอ่ะ เออฉันรู้สึกว่าแบบฟังแล้วแบบก่อนนอนได้อ่ะ
มันแบบดีมาก ใช่แล้วชุดสวยมากทุกคนแบบสวยมาก
อืมจริง
น้องคันนิ้งล่ะน้องคันนิ้ง
ก็ของหนูก็ชอบทั้งสองเพลงเลยค่ะเป็นแบบดูเป็นแนวที่ดูเป็นพี่เขาดีมากเลยสุดยอด
อืม
อืม ปรบมือ <laughs> ก็ทุกคนสามารถไปติดตามได้อะไรหรอ
อุ๊ยอยากรู้พี่ฟอบ้าง อยากรู้บ้างว่าพี่ฟอชอบแบบถ้าพี่ฟอได้เลือกแบบอยู่ในเพลงที่เราอยากใช่อยากอยู่อันไหน
ของพี่เหรอ unit เหรอ อ๋อถ้าของพี่พี่ก็อยากอยู่ที่มันเป็น band อ่ะพี่ก็อยากเล่นบ้างอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเท่
ใช่
แต่โดยส่วนตัว
เล่นเอาไหม
เท่
จริงๆอ่ะที่ดูมาแบบชอบแบบว่าน้องแบมบูมากเลยอ่ะ ที่ตีกลองอ่ะอย่างเท่เลย
ๆอ๋อ เออจริงจริงจริง
แบบว่าเท่มาก เลยแบบโอ้แบบอยากมีโอกาสได้เล่นบ้างอะไรเงี้ยใช่สุดยอด
<laughs> อ่า
ทุกคนสามารถแบบว่าไปดูMV ได้แล้วนะคะตอนนี้แล้วก็มีปล่อยในสตรีมมิ่งต่างๆแล้วด้วยสามารถไปดูได้ในของ BNK48 เลยค่ะเย้
เย้
มาทางฝั่งเราบ้างดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวันที่15มิถุนายนใช่มิถุนายนที่ผ่านมา <laughs> เป็นครบรอบ anniversary ของการเปิดรับสมัคร Audition CGM48 รุ่นแรกเป็นวันแรกเลยโอ้ย ย้อนความกันนิดนึงสมัยแบบ
ค่ะ
วัยละอ่อน
โอ
ว่าแบบเรามีความรู้สึกยังไงทำไมตอนนั้นถึง่เลือกสมัครเพราะอะไรสมัครแบบช่วงไหนของการเปิดรับออดิชั่นอะไรเงี้ยทุกคนแบบ
้ ใช อืม
ลองแบบเล่าให้แบบว่าคนดูฟังหน่อยว่าตอนนั้นแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ เริ่มที่ใครดีเอาเป็นคนนี้ดีกว่าพี่สนใจคนนี้น้องคณิ้ง นี่
หนูเหรอคะ
ใช่
ก็ หนูสมัคร เพราะพี่สาวค่ะพี่สาวบอกเออเนี่ยลองไปดูหนูก็
พี่สาวคนสวย
<laughs> แบบลองไปดูลองแบบ ลองไปสมัครดูอะไรเนี่ยหนูก็แบบไม่เอาไม่เอาไม่อยากสมัครอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบไม่ใช่แนวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออลองไปสมัครดูก่อนหนูก็
เฮ้ย
ช่วงที่สมัครก็จะเป็นคนท้ายๆเลยแล้วการอยู่ในวงนี้ทำให้หนูได้เรียนรู้การใช้ Gmail การใช้
โอ้โอ้
ต่างๆสื่อต่างๆในการรับข่าวสารมากมายเลย
โอ้ใช่ แต่หนูจำได้ตอนออดิชั่นนี่คือแบบเจอน้องคนนี้ใส่ชุดนักเรียนตลอด
ทวิตเตอร์ก็เพิ่งเล่น
ใช
เป็น
อ่า
่
แบบสาวในชุดนักเรียน
<laughs>
ได้ออกมา
ก็
จำได้ว่าพี่
ลองเที่ยวเชียงใหม่ด้วย
เออ
จำได้ว่าพี่เจอคณิงตอนวันแรกๆแล้วพี่ก็ทักว่าน้องคณิงหน้าเหมือนน้องฟอนต์ BNK มากเลยจำได้แล้วน้องคณิงก็หันมาถามว่าใครคะพี่
<laughs>
<laughs> พี่จำได้ พี่ก็บอกอ๋อเป็นแบบพี่ BNK อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อแต่แบบตอนนั้นแบบวัยละอ่อนมากพี่รู้สึกว่าทุกคนแบบตอนนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอี โวขึ้นปะเออแบบ grow up อะไรอย่างงี้ใช่
Grow up ย่าใช่
อ่ะคนอื่นบ้าง
มีลูกุบ้างไหม
โอ้ย
ไอเปียกไอเปียก
<laughs> เห็นนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้เลยเตะตา
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกหนูก็มาสมัครใช่ไหมคะแล้วก็มาสมัครเพราะว่ามีคนบอกเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นก็ยังเป็นแบบเป็นเด็กดนตรีก็ไม่ค่อยแบบว่ารู้เรื่องภายนอกเท่าไหร่แล้วเขาก็เลยแบบว่าแนะนำแบบไปสิอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าโชว์ความสามารถแล้วก็แบบทดสอบตัวเองด้วยเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าขี้อายแบบว่าขี้อายมากๆก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าร้องเพลงแบบไม่ชัดเลยเพราะว่าร้องอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แบบหนูยิ้มไม่เป็นอ่ะตอนนั้นอ่ะต้องให้แบบพี่ๆช่วยสอนยิ้มอ่ะ
อ๋อ เอ็นดูอ่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นที่มาสมัครเพราะว่านั่นแหละค่ะอยากมาแบบว่าพัฒนาตัวเองด้วยจนถึงปัจจุบันครับผม
อ๋อ
สมัครช่วงไหนสมัครช่วงไหนมิว
เออจำไม่ได้แล้วคือนานแบบนานมาก
อาจจะ
เออ
ใช
เรื่องราว
่
อืม
ผ่านมานานแล้วเนาะตั้ง2 ปีแล้วอะแบบเร็วมาก
โอ้ใช่
ใช่เร็ว
การที่เราแบบ
ย้อนกลับไป
มาก
เร็วมาก
ถามคันนิ้งดีกว่าว่าคันนิ้งอ่ะสมัครตอนไหน
หืม
ท้ายป่ะน้องบอกท้าย
ใช่ค่ะช่วง
ตั้งแบบท้ายๆเลยเหรอ
ของการรับสมัครเลยค่ะ
อื
โอ
ม
้
ๆเอาเหมยบ้างดีกว่าเหมยบ้างดีกว่าคนนี้
ถ้า ถ้าพูดถึงแบบ
มาพูดก่อนพูดก่อน
คันนี้คันนี้คันนี้
ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของมิวแบบตั้งแต่เข้าวงมาก็หนูว่าน่าจะเป็นส่วนสูงนะเพราะแบบอย่างตอนแรกอะเห็นมิวใช่ไหมแบบ
โอ้จริง
แล้วตอนนี้แบบ ระดับสายตา
จริง
<laughs> ระดับ
แล้วก็มีหน้าม
ใช่คือ
สายตา
าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงคือตอนแรกแบ่บว่า141เองตอนนี้น่าจะ150นิดๆแล้ว
ใช
<laughs> ทุกคนตื่นเต้นมาก
ว้า
ต้องมีแล้วอะ
ตัวแค่นี้
ต้องมีแล้วแหละ
ใช่
โอเคมาน้องเหมย
ก็ของเหมยสมัครวันแรกเลยค่ะ
ว้าวคนแรก
โว้
อืม
มาแรง
คนแรกเลย
เลขหลักร้อยเลขหลักร้อยเองใช่
ฮะ ร้อยเหรอ
คือสมัครเร็วมากก็คือตอนแรกก็แบบก็เห็นข่าวว่าแบบเออจะเปิดรับสมัครนะเพราะว่ามีเพื่อนในเฟซเนี่ยแชร์มาแล้วก็โอเคน่าสนใจดีแล้วทีนี้เราก็แบบตั้งตารอมากแบบ เขาจะมีเวลาที่เขาจะให้กรอกฟอร์มใช่ไหมเหมือนก็คือแบบไปรอหน้าเพจเลย <laughs> แล้วก็แบบ
โห
โ
รอที่จะ
สุดยอด
ห
คลิกเข้าลิงก์เพื่อที่แบบสมัครคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมยเก่งมาก
ใช่
ไม่พี่จะบอกว่าเหตุผลที่พี่สมัครช้านะเพราะพี่ส่งคลิปไม่ได้ทุกคนเป็นปะ
<laughs> แล้ว ไม่
ของหนูไม่เป็น
ไม่นะเออไม่
อัดคลิปนาน
อ๋อ
เป็น
ของหนูน่าจะเป็นอัดคลิปนาน
ฉันส่งคลิปไม่ได้ฉันส่งคลิปไม่ได้ฉันก็แบบเฮ้ยคนที่เขาส่งก่อนๆเขาเก่งเนาะเขาทำได้ไงอ่ะ
ไม่มีใครเป็น
เน็ตเร็วพี่ Wi-Fi แรง
อ๋อเออสงสัยบ้านพี่ไม่ค่อยดี
Wi-Fi แรง แล้วคือเขาจะมีให้ส่งคลิป แนะนำตัวใช่ไหมเมื่อวานนี้เหมยเปิดให้มิวดูว่าแบบเหมยอัดเยอะมาก
อ่าฮะ
ใช่แล้วพี่เหมยก็บอกว่าแบบ
อัดไปแบบสิบสิบคลิปเลย
พี่เหมยบอกว่าสวัสดีเป็นสิบสิบรอบ
จริงเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เยอะมาก
โอ้
อ๋อแล้วก็เรื่องรูปสมัครใช่ไหมคะเขาจะมีแบบว่าแบบใกล้ๆกับแบบไกลแบบเต็มตัวอะไรสักอย่างแบบว่าสามรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าหนูก็ไม่เข้าใจหนูก็เลยส่งรูปเดียวกันหมดเลยสามรูป
<laughs>
เอ็นด
บอกว่า
ู
เอ็นดูเอ็นดู
close up เอาค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาก็ถามกันว่าเออเนี่ยทำไมหนูถึงแบบส่งสามรูปแล้วด้วยความที่แบบหนูออดิชั่นครั้งแรกหนูตื่นเต้นแล้วก็ขี้อายหนูก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนั้นหนูตื่นเต้นค่ะ <laughs> คือมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับที่ส่งรูปแต่หนูบอกเขาว่าหนูตื่นเต้น <laughs> คือแบบใช่แบบงงเหมือนกันตอนนั้น <laughs> ค่ะ
โอ้ มาที่ไข่หวานบ้างไหม
อืม
อืม ของหนูเหรอหนูก็สมัครวันแรกเหมือนกันคือตอนแรกอะ
โอ้อืม
ผู้มีความสามารถ
ก็คิดว่าแบบเออแกแบบว่าค่อยๆหลังๆดีกว่าแต่คือเหมือนแบบเคยไป search แล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนมีปัญหาตอนช่วงท้ายๆสำหรับคนที่ส่งมันส่งคลิปไม่ไปหรือมันแบบส่งแล้วมันแบบรับสมัครไม่ได้ไม่ทันก็เลยแบบโอเคงั้นเย็นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายไปแล้วก็วันแรกที่ไปก็เจอเหมยด้วยนะน่ะเลขใกล้ๆกัน
ใช่อยู่แบบ
แบบออดิชั่นของเหมย
อืมแรก
เข้าครั้งเดียวกันใช่ไหม
อืม
ใช่
เออใช่
วันนั้นก็ถ่ายหลาย
ๆแล้ว
หลายรอบเหมือนกันแบบไม่รู้จะพูดอะไรว่าแบบโหแต่ตอนนั้นผมสั้นอยู่เลยอ่ะแต่ตอนนี้แบบ
เหมือนกัน
ผม
ผมเหมือนสั้นแบบ
เออตอนนั้นติ่งหูอะ
ติ่งหู3 เซนอะ
แต่นี้เราสวย
แล้วแบบทำไมถึงสมัครทำไมถึงแบบเลือกสมัครอะไรอย่างงี้บ้างดีกว่า
อืมก็ด้วยความที่แบบว่าติดตาม BNK อยู่แล้วค่ะจริงๆอะอยากไปอ BNK รุ่น3แต่มันก็เหมือนมีที่เขาเป็นข่าวแบบเป็นแถลงการณ์สักอย่างใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเออมันยังไม่แบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็แบบ
อืม จะไม่มีเออ
โป้งแบบ CGM48 วงใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออมาลองแบบสมัครเป็นประสบการณ์เผื่อเราจะเอาไปลองออดิชั่นเพราะเราก็เพิ่งเคยออดิชั่นครั้งแรกไม่เคยแบบว่าคิดจะแบบไปออดิชั่นที่ไหนเลยแบบ
อื
ตอนแรกก็เออแบบมาลองลองก่อนแล้วสุดท้ายมันก็แบบเออติดเลยตั้งแต่รอบแรกแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเอาไป
ม
CGM ก็ได้
อืม
อ่ะตาแองเจิลแองเจิล
ปังอ่ะ
แล้วพี่เจน
หนูเหรอคือของหนูอะผมจะบอกเลยว่าเรื่องมันยาวมากคือหนูอะชอบ
อืม เออเออยังไง
BNK ใช่ปะหนูชอบมากเลยตอนแบบตอนที่แบบว่าช่วงคุกกี้หนูก็แบบอยู่แบบเรียนแบบว่าไปแลกเปลี่ยนแล้วพอหนูกลับมาใช่หนูก็แบบตั้งตารอสมัครรุ่น3ทีนี้เขาบอกว่าไม่มีแล้วคือเหมือนแบบหนูมีแรงบันดาลใจก็คือจีจีใช่ปะเพราะว่าเพื่อนหนูแบบว่าเป็น BNK กับแม่หนูก็แบบติดตามแล้วเหมือนวันนั้นอะหนูก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วป้าพอเขาบอกว่ามันมีสมัครหนูก็เลยแบบรีบสมัครเลยพี่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่หนูส่งคลิปไม่ไปหนูก็เลยแบบโอเคงั้นรอก่อนละกันจนวันที่พี่ลีนากับพี่ออมอะมีประกาศว่าพี่ลีนากับพี่ออมจะย้ายมาอยู่ CGM ปุ๊บหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ย เขาย้ายมาอยู่อ่ะแกแล้วฉันก็เลยแบบว่าสมัครวันนั้นเลยหนูจำได้มันคือวันที่10กรกฎาคมนี่หนูจดมา
อะไรคือความเหลตาไปมอง
งานบอกว่าพี่เจิ้นหยุดแรป แรป
แรปเปอร์
ไม่เวลามันตื่นเต้นมันจะแบบพูดเร็วใช่ก็คือเหมือนนั่นแหละหนูสมัครวันที่10กรกฎาคมค่ะใช่แล้วก็อัดคลิปก็นานเหมือนกันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าอยากให้แบบเขาประทับใจใน first impression ที่แบบว่าเห็นเราอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ
อืม นี่พูดถึงความประทับใจนี่ก็แบบไปหาดูว่าแบบทำยังไงเขาถึงจะแบบรับเข้างานอะไรแบบเนี้ยเราเขาก็บอกว่า ให้เราอ่ะแสดงความที่เราอยากจะเข้าไปอยู่ในนั้นก็คือเหมือนก็ตบท้ายคลิปว่าแล้วก็อยากเป็นสมาชิกของ CGM48 ค่ะ
เหมือนแบบมาเข้างานจริงอะ
จริงมาเนี่ย โอ้
จริงจังมากจริงจังมากเออ
จริงจังมากแล้วไปหาว่าแบบวิธีแนะนำตัวยังไงให้น่าสนใจอย่างเงี้ยไปฟังหาฟังทั้ง
นี่
สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะเออสุดยอดจริง
เรารู้ป่ะวันที่ foundation อ่ะคือฉันอ่ะไม่รู้ว่าแบบความสามารถพิเศษอ่ะคือแบบมันต้องแยกกันคือฉันคิดว่าแบบฉันร้องเพลงก็คือความสามารถพิเศษได้เลยแล้วคือแบบฉันก็คิดเพลงสดณตอนนั้นเลยอ่ะก็คือร้องเพลง ไว้ใจได้กา
สาวเหนือ
แบบว่าใช่ก็แบบร้องเพลงไว้ใจได้กาไปแล้วกันอะไรอย่างงี้แบบ ปวดหัวมากช่วงนั้นอ่ะรู้สึกว่าแบบเป็นละอ่อนน้อยอ่ะแบบว่ามาบุกชาวแบบเมืองล้านนาแล้วคือต้องแบบห้ามบอกเพื่อนด้วยอะไรด้วยก็แบบตอนนั้นจำได้บินอย่างกับนกอ่ะทุกคน มันแบบ นึกว่านกอ่ะโอ้บินไปบินกลับบินไปบินกลับ
บินไปบินกลับ
แล้วฮอล่ะพี่ฟอ
พี่เหรอ
yes
ของพี่คือน่าจะสมัครวันสุดท้ายเลยมั้งเออจำได้ว่าช่วงท้ายๆเลยคือเหมือนตอนแรกอ่ะพี่ก็ว่าพี่จะไม่สมัครแล้วเพราะว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะก็เอาจริงก็คือรู้สึกว่าเออแก่แล้วด้วยเพราะว่าดูโตแล้วแล้วตอนนั้นคืออยู่ปีสามใช่ไหมเออแล้วถ้าสมมติว่าถ้าติดขึ้นมาจริงๆอ่ะมันก็ต้องย้ายไปอยู่ใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม เออ
เออไม่เอาดีไหมเหมือนแบบทุกอย่างมันคือกำลังจะเป็นชีวิตแบบคนที่มันต้องทำงานแล้วอะ get ไหมเออแล้วถ้าแบบ back กลับมาตรงนี้อีกอะมันก็คือเหมือนเราต้องมาสตาร์ทใหม่ก็คิดหนักมากว่าจะสมัครดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
โอ้เกต
ไหนๆแบบโอกาสมันก็มาแล้วอ่ะก็เลยแบบโอเคพี่ก็พูดไว้เลยว่าที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายที่พี่จะออดิชั่นแล้วอะไรเงี้ยพี่จะไม่ออแล้ว
อืม
แล้วก็เลยมาออ แต่พอแบบมาออที่นี่ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนแบบไม่เหมือนที่อื่นจากที่เคยออดิชั่นมาทั้งหมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบ ดู
มันดูใช่ที่ของเราอย่างงี้ป่ะ
มีความ ดูมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบ มันอาจจะเป็นที่ของเราอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ
อืม
ได้มาเป็นตรงนี้แต่ว่าจำได้ว่าก็ยังตอนที่เซ็นสัญญาก็ยังแบบ
ขนลุกสู้
ก็ยังชั่งใจอยู่อ่ะก็ยังชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าเราจะแบบเอาดีไหมเพราะว่าเหมือนตอนนั้นพี่น่าจะเซ็นสัญญาคนสุดท้ายเลยมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเพราะว่าแบบ
คิดหนักเนาะ เออ
หลายอย่างด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็
อืม
เอาวะ เอาก็เอาอะไรเงี้ยก็เลยมาเป็น CGM อะไรอย่างงี้ใช่
เย้
เย้
พวกเราทุกคนผ่านความยากลำบากกว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ
จริงแค่ออดิชั่นก็ยากลำบากมากแล้วมาในวงยากลำบากหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ เดี๋ยวความจริงมาพูดเล่น
จริงแต่ว่าถือเป็นแบบว่า เอ้ยแต่ว่าก็มีคนถามเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย CGM รุ่น2จะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
อุ้ย
อ่า
อะไรอย่างนี้แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยจริงๆ <laughs> ไม่เคยรู้เลยว่าแบบ
ต้องถามพี่ลีนะ
จริง
ใช่จะมาเมื่อ
นึกว่ารู้
อุ้ย
ไหร่
นึกคือนึกว่าพี่ปอปูมาจะแบบ
มีเพื่อนหนูอ่ะ
ไม่มีพูดไปงั้นอะไม่มี
ประกาศ เอา
<laughs> ทุกคนอย่าคาดหวังนะคะ
ตอนนี้แบบ เพราะว่าพี่ก็ยังอยากให้แบบว่า CGM แบบว่าทุกๆคนในที่แห่งนี้ได้แบบได้มีประสบการณ์มากขึ้นไปอีกอ่ะอยากให้ทุกคนได้แบบมีงานแบบกระจายให้มันเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ถึงจะแบบรู้สึกว่ามีแบบมีได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ
อืม อืม เออ
พอแล้วก่อนยังไม่มีค่ะ
จะ
จริง
แต่หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต้องเป็นพี่ลีนาคนเดียว
ช่วงนี้แบบว่าโควิดด้วยแหละเนาะ
ใช่พี่ลีนาเป็นคนตัดสินใจอะไรอย่างงี้ใช่
<laughs>
ฝากพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะเย้ พวกเรายากลำบากกันมาก
<laughs>
ก็ถือว่าแบบ
ทำไมมันเศร้าจัง
จริงแต่พวกเรามีรุ่น 1.5 แล้วนะทุกคน
ใช่ไหมมันดูเศร้าเนาะ
ใครอ่ะ
ใครครับ
พี่มอนบอกว่าพี่มอนเป็นรุ่น 1.5
<laughs>
งั้นต้องเพิ่มมาเมียงไปอีก
อ๋อ
พี่มอนกับพี่มาเมี่ยงอีกคน
คน
ใช่
เป็นแบบคู่ชิปหรือเปล่า
อุ๊ยน่า
โอ
เฮ้ย
รักนะ
้
มันเมี่ยง
แต่มันไม่น่าจะตัวสูงสูงกว่าพี่
มอนเมี่ยง
มันเมี่ยง
มอนพี่มอนน่าจะแบบอุ๊ย
มันเมี่ยงมันเมี่ยง
เป็นม่อนเมี่ยงก็อาจจะเป็นไปได้
จริง
โอเคทุกคนก็คือถือว่าเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับช่วงนี้ก็เวลา2ปีที่ผ่านมาก็คือ <laughs> เร็วมากนะคะกับการที่
2 ปีแล้วเหรอ
มี ก็ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่แบบมีรับสมัครอะคือตอนเนี้ยแบบ2ปีแหละคือเร็วมากเลยนะแบบว่า
เฮ้ยพี่เราอยู่ด้วยกันมานานอ่ะ
รู้สึกว่าเหมือนยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่รู้สึกเหมือนยังแบบยังไม่ค่อยได้แบบ
เออใช่
ไปแบบว่าเฉิดฉายเท่าไหร่แต่ว่า
จริง
เชื่อว่าหลังจากนี้แบบว่าก็ขอให้แบบ ทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีขอให้ CGM48 เป็นที่รู้จักของทุกคนนะคะเย้
สาธุ
สาธุทุกคน
อาทุ
สำหรับเบรกนี้ก็คิดว่าพอประมาณเท่านี้ละกัน เพราะเบรกหน้าเนี่ยมีเกมที่อาจจะต้องแบบใช้ความจำนิดนึงเราจะมาทดสอบความจำของเรากันถูกต้อง
อย่าพละกำลัง
ไปเจอกันเบรก2กันเลยค่ะ
บ๊ายบาย